สวัสดีค่ะ มื้อนี้เข้าสวนคือเก่าค่ะ มื้อนี้จะมาเอาหุ่นให้ราสเบอร์รี่ของเราค่ะ หญ้าหลายแฮงค่ะ งานใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย จุดเดียวก็ได้ว่างานใหญ่ หญ้ายาวค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอาหุ่นเพิ่น จริงๆแล้วเฮาต้องเอาหุ่นเพิ่นแต่น้อย ถ้าอันนี้คือหญ้าเขายังอ่อนอยู่ เฮาก็จะออกง่ายค่ะ นี่ราสเบอร์รี่เนี่ยมันแตก โอ้ อย่าปลูกเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหยัง ฮากเพิ่นซ้อนใส่คือหน่อไม้เลยค่ะ อย่าปลูกเด้อเพิ่นว่า แต่ก่อนน่ะข้อยอยากได้ อยากได้ พอมีแล้วมันบ่อยากได้ นี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังแตกมา เพิ่นซ้อนไปใส่ไปหมดเลยค่ะ เอาไปหมดเครื่องสวนไปแล้วค่ะ คืออันนี้คือปลูกง่าย ทำลาย ก็คือว่าขุดง่าฮากเพิ่นออก เอาไปเสียบไปทั่วทีปทั่วดงทั่วแดนค่ะ เพิ่นสิออก ราสเบอร์รี่เด้อค่ะ อีกบ่โดนเฮาสิได้เก็บกินค่ะ ประมาณเดือนมิถุนา ปลายเดือนมิถุนา กรกฎา ต้นมกราคมเฮาก็ได้กิน เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกกันแล้ว อันนี้คือเราจะมาเก็บมาอันนี้ค่ะ นี่ มาเอาหุ่นเพิ่น มาหุ่นเพิ่นอะ โอ้ย อันลูกชายข่อย กินขนมแล้วขนมถิ่มอยู่นี่ นี่ค่ะ งานกำลังเข้าเพียบค่ะ อันนั้นมันฝรั่งของเราต้องการดินกลบนะคะ แต่ทีนี้วันนี้คือเรามาเอาตรงนี้จุดนี้จุดนี้ก่อน นี่ วันนี้ของเรานะคะ งานของเราคืออันนี้ค่ะ นี่บางเนี่ยมันหกเด้พี่น้อง นี่ จะหามุมเฮ็ดบ่ทันได้อยู่ค่ะ ว่าสิเข้ามุมใด นี่ผักหนาม เนี่ยผักหนาม ผักหนาม ผักหนาม ผักหนามธรรมชาติที่อวบค่ะ อ้ายเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง จะเข้าจุดใดบ่ทันฮู้อยู่ ถ้าเราบ่เอาเขานี่ ถ้าบ่เอาบ่หุ่นเพิ่นน่ะ หญ้าเพิ่นจะงามค่ะ หญ้าเพิ่นจะงาม น่ะ ยาวแฮง โอ้ยเนาะ งานเข้าหลายค่ะพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ มันมีเวลาอยู่ค่ะ 2 ชั่วโมงค่ะ ในการเฮ็ด ตั้งเวลาไว้อยู่บ่ายโมงครึ่งจะกลับบ้านว่าซั่น พอผู้เฒ่าผู้บ่าวเพิ่นอยากไปเที่ยวทางอื่น แม่น้อยก็เลยขอสามีว่าขอเข้าสวนก่อนเด้อว่าซั่น เอาหุ่นผักก่อนว่าซั่น ไปกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ